C200 Coupe เวอร์ชัน Facelift W205 นะคะ ซึ่งยังเรียกได้ว่าเป็นโฉมปัจจุบันอยู่เลยนะคะ ภายในของเขาเนี่ยจะเป็น AMG ทั้งหมดเลยนะคะ จังหวะออกตัวจังหวะแซงเนี่ยไม่แพ้พี่ใหญ่ที่เป็นเครื่องยนต์เครื่องใหญ่อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้การันตีแล้วจากหลาย ๆ ท่านที่ซื้อไปหลาย ๆ คันที่เราขายมาแล้ว สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับการไลฟ์สดประจำวันอัปเดต New Arrival รถเข้าใหม่สด ๆ ร้อน ๆ จากโชว์รูมของ Benz Motor Mall ถนนรัชดาภิเษกแห่งนี้นั่นเองนะคะ และวันนี้ค่ะ เน้งกำลังยืนอยู่กับรถ Benz Sport สุดเท่นะคะ กับ C200 Coupe เวอร์ชัน Facelift W205 นะคะ ซึ่งยังเรียกได้ว่าเป็นโฉมปัจจุบันอยู่เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากๆ เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้น แล้วทีเด็ดของเขาเลยคือสีที่สวย แล้วก็หายากมากๆ กับสี Iridium Silver Metallic แบบคันนี้นะคะ สีแบบ Silver สวยๆ clean clean แล้วก็ยังมีเม็ดมุก metallic ที่เพิ่ม texture ให้กับสีอีกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เน้งจะพาทุกคนเนี่ยที่อาจจะกำลังหาสปอร์ตอยู่ หรืออาจจะคิดว่าเฮ้ยหรือเราจะเป็นซีดานดีแต่ใจเราก็ยังรักสปอร์ตนะ คันนี้จะบอกว่าตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวมาดูรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ รถเบนซ์สปอร์ตที่มีเส้นสายสุดแสนเซ็กซี่ทุกๆ มุมมองคันนี้นะคะ คือ C200 Coupe AMG ค่ะ C Coupe เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเบนซ์สปอร์ตที่มีความลงตัวในหลาย ๆ มิติเลยนะคะ เริ่มจากเขาเนี่ยเป็นรถสปอร์ตแบบเต็มรูปแบบ 2 ประตู แล้วก็โดดเด่นมาก ๆ ด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง สเกิร์ตด้านข้าง หรือตัวเส้นสาย silhouette ของตัวรถที่ออกแบบมาเนี่ยดูสปอร์ตขาดไปเลย ไม่ได้ดูแบบเหมือนกันหรือคล้ายคลึงกันกับตัวซีดาน 4 ประตูสักเท่าไหร่นะคะ แล้วพอเป็นโฉม facelift เนี่ยก็ยิ่งดูล้ำเข้าไปอีกนะคะ ด้วยไฟหน้าตัวใหม่กระจังหน้าตัวใหม่นะคะ ซึ่งตัวกระจังหน้า Diamond Grille เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความเป็นโครเมียมวิบวับแล้วก็โดดเด่นมากๆ ที่ตัวหน้ากระจังเนี่ยก็ยังเห็นโลโก้ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบทึบนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็น Distronic Sensor ค่ะ คอยวัดระยะห่างระหว่างรถของเรากับรถคันหน้าได้เป็นอย่างดีเลย ออปชั่นภายนอกเนี่ยบอกเลยว่าเต็มไม่แพ้ E-Coupe หรือว่ารถเก๋งรุ่นท็อปๆแพงๆ ในระดับ 4-5 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ล้อแม็กของเขานะคะก็สวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กับลายเอกลักษณ์ของตัว W205 Facelift นะคะ ที่เป็นลายก้านคู่ เป็นวงวง5วง แล้วก็เป็นสี two-tone สีดำกับสี silver ดูลงตัวเข้ากับสีของตัวรถมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ ออปชันดี ๆ นะคะ อย่างตัวหลังคาแก้ว Panoramic Roof ก็คือมีครบเลยรวมทั้งออปชันดี ๆ อย่างกล้องถอยหลัง หรือว่าจะเป็น Hand Free Tailgate ที่สามารถเตะแล้วฝาท้ายเปิดเองก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เสน่ห์ของรถ coupe จุดหนึ่งเลยนะคะ คือเวลาที่เราเปิดประตูแล้วจะเข้าไปข้างในเนี่ยเขาก็จะทักทายเราด้วยประตูที่เป็นกระจกเปลือยนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรถสปอร์ตรถแข่ง แล้วก็ให้ความรู้สึกที่sleek แล้วก็เซ็กซี่มากๆนะคะ เข้าไปข้างในเนี่ยนะคะ เราก็จะพบกับ feeling ของความหรูหราแล้วก็สปอร์ตในเวลาเดียวกันค่ะ เพราะว่าภายในของเขาเนี่ยจะเป็น AMG ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งตัวพวงมาลัยนะคะที่เป็น AMG ก็จะเน้นโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ หุ้มด้วยหนัง Nappa แบบเนียนๆ แล้วก็เอกลักษณ์ของพวงมาลัย AMG ที่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นปลายตัดนะคะ แล้วก็รวมถึงรถ Benz ในเจเนอเรชันใหม่เนี่ยก็จะมีตัว Touchpad นะคะอยู่ 2 ข้าง เพราะว่าจอเนี่ยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยล้วนแล้วแต่กลายเป็นสกรีนทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งจอกลางที่มีขนาด 10.5 นิ้ว แล้วก็จอหน้าที่มีขนาด 12.5 นิ้วนั่นเองนะคะ เหยียบแป้นเบรกแป้นคันเร่งที่ทำจากตัวโครเมียมนะคะสตัดเท่มากๆ แล้วก็สตาร์ทนะคราวนี้ก็คือพร้อมออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สตาร์ทเครื่องมาแล้วนะคะ นอกเหนือจาก interface นะคะ บริเวณของแดชบอร์ดคนขับที่ดูหรูหราให้ความรู้สึกล้ำสมัยล้ำยุคเข้าสู่อนาคตมากๆแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย interface feeling ต่างๆเนี่ยมันก็คือยังสะดวกไปหมดเลย พอตัว touchpad เนี่ยใช้ในการควบคุมจอตัวนี้มันก็สามารถที่จะใช้ได้ง่าย แล้วก็ปรับฟังก์ชันได้มากขึ้น รวมทั้งตัวจอกลางเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลื่อนที่พวงมาลัยแบบนี้ค่ะแล้วก็ปรับที่ตัวจอกลางได้เลย ก็เรียกว่าสะดวกมากๆนะคะออปชันในเรื่องของ Entertainment ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าจัดมาเต็ม ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับมือถือของเราผ่าน Apple CarPlay หรือ Android Auto นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่การเชื่อมเสียงด้วย Bluetooth แต่ว่าแอปต่างๆ ที่เราใช้อยู่ในมือถือเนี่ยสามารถจะขึ้นไปปรากฏได้อยู่บนตัวรถ ไม่ว่าจะเป็น Audible Podcast หรือว่าแม้แต่ Google Map ก็สามารถเอาขึ้นไปใช้บนจอของตัวรถได้อย่างสะดวกมากๆเลยทีเดียวค่ะ ขอให้ทุกคนนึกภาพไปพร้อมๆกับเน้งนะคะ เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าพร้อมจะขับรถออกจากบ้าน สตาร์ทรถเรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ผ่านหลังคาแก้ว panoramic roof บานใหญ่บานนี้ เท่านั้นยังไม่พอเพียงแค่เสียบสายชาร์จเข้ากับมือถือของเราค่ะ เพลงโปรดของเราก็จะสามารถเล่นออกทางเครื่องเสียง Burmester ที่สุดแสนเพราะพริ้งนะคะที่ติดออกมาจากโรงงาน แม้ว่าเพลงโปรดของเราเนี่ยฟังจากมือถือก็เพราะอยู่แล้ว แค่ฟังจากเครื่องเสียง Burmester เนี่ยคือจะเพราะอีกเป็น 10 เท่าเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่ายกระดับประสบการณ์การขับรถในทุกๆวันของเราเนี่ยให้ฟินกันแบบสุดๆไปเลยค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะที่เน้งจะได้บ่อยมากๆเลยคือรถ coupe นะคะคุณเน้งสามารถที่จะนั่งได้จริงๆแล้วกี่คนกันแน่นะคะ จะบอกเลยว่าจริงๆแล้วหลายๆท่านที่ซื้อรถ coupe หรือรถ coupe เนี่ยคือเป็นรถที่ส่วนใหญ่นั่งรถคนเดียวหรือว่า2คนค่ะ แต่เราเนี่ยยังไม่ได้ไปสปอร์ตขนาด roadster นะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเรายังต้องการช่วงล่างที่มีความนิ่มสบายของรถ coupe อยู่นะคะ เนื่องจากรถ coupe เนี่ยยังมีช่วงล่างที่ให้ feeling เนี่ยไม่ต่างกับรถเก๋งมากนัก นอกจากนั้นค่ะยังมีพื้นที่นั่งนะคะ อีก2ที่นั่งอยู่ทางด้านหลัง ซึ่งบอกเลยว่านั่งสบายใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนั้นสมรรถนะของเขาก็ยังฟินมากๆค่ะ คันนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นตัวรหัสเครื่องยนต์นะคะ 200 Coupe AMG Facelift นะคะ เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Mercedes-Benz นะคะ ที่มีความจุ 1,500 ซีซีค่ะ แต่หลายคนฟังแล้วเนี่ยอุ๊ยคุณเน้งแบบว่าผมซื้อรถเบนซ์นะ ทำไม CC อ่ะฟังดูน้อยจังเน้งจะบอกเลยค่ะว่า ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะคะเขาไม่ได้วัดกันที่ CC แล้วค่ะ แต่เขาวัดที่สมรรถนะหรือว่า output ผลลัพธ์ของเครื่องยนต์โดยแท้จริงนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวเครื่องยนต์สันดาปภายในกับมอเตอร์ EQ Boost 14 โวลต์ค่ะ ซึ่งตัวมอเตอร์ EQ Boost เนี่ยคือไม่ใช่เกี่ยวกับไฮบริดนะคะ แต่ว่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้เสริมกำลังของเครื่องยนต์นะคะทำให้ได้มาเพิ่มอีก 14 แรงม้า แล้วก็ได้มาอีก 100 กว่านิวตันเมตรเลยสำหรับแรงบิดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ C Coupe โฉม Facelift แล้วเนี่ยนะคะ 184 แรงม้าบวก 14 แรงม้าจาก EQ Boost เท่านั้นยังไม่พอแรงบิด 280 นิวตันเมตรจากเครื่องยนต์ บวกกับจาก EQ Boost อีก 100 กว่านิวตันเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าจังหวะออกตัวจังหวะแซงเนี่ยไม่แพ้พี่ใหญ่ที่เป็นเครื่องยนต์เครื่องใหญ่อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้การันตีแล้วจากหลาย ๆ ท่านที่ซื้อไปหลาย ๆ คันที่เราขายมาแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสมรรถนะผ่านแล้วเดี๋ยวเน้งจะเข้าไปนั่งข้างหลังให้ดูกันว่านั่งสบายขนาดไหนค่ะ เราสามารถเข้าออกรถง่าย ๆ นะคะ ด้วยการผลักปุ่มที่หัวไหล่เลื่อนหน้าไปเบา ๆ เสร็จแล้วก็ก้าวขึ้นไปนั่งบนรถได้อย่างสบายมากๆ เวลาที่เบาะเนี่ยสามารถเลื่อนไปข้างหน้าอย่างอัตโนมัตินะคะ ข้างหลังสามารถนั่งได้ 2 ที่แล้วก็มีคอนโซลกลางสำหรับวางแก้วน้ำค่ะ พื้นที่legroom เนี่ยก็เรียกว่ายังพอเหลือเลยทีเดียวนะคะ อย่างผู้หญิงไซส์ standard อย่างเน้งเนี่ยสูง 165 ก็ยังสามารถที่จะนั่งได้โดยศีรษะไม่ติด รวมทั้งเวลาที่เราพับเบาะมาแล้วเนี่ยก็ยังพอเหลือพื้นที่legroom ให้เรายังสามารถที่จะนั่งได้อย่างสบายอยู่ รวมถึงข้างหลังเนี่ยก็ยังมีเครื่องเสียง Burmester นะคะ ให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะ enjoy the moment ไปพร้อมๆ กับผู้โดยสารด้านหน้าได้พร้อมๆ กันเลยค่ะ เป็นเจ้าของ Benz Sport ที่มีสภาพสวยหรูหราพร้อมสีที่ไม่เหมือนใครแบบคันนี้ได้นะคะ ในราคาเพียง 2.44 ล้านบาทเท่านั้น ติดต่อหาเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูรายละเอียดทางเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ที่ใส่ไว้ให้ทางด้านล่างนี้ค่ะ หรือสามารถแอดไลน์ Open Chat นะคะ โดยการกดลิงก์ที่อยู่ในเว็บไซต์นั้นได้เช่นเดียวกัน หรือใครสะดวกโทรทีมงานของเราคอย standby ให้บริการอยู่แล้วค่ะ ที่ 092 924 5641 นั่นเองค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ